Bỏ thính có tư mua mua xia, vì do có lu mê chế ya, chỉ nên mong từ nên chỉ xia. Khía con ya của nhà có hàng lý tia.
สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำชุดม้งเขียวนะคะ เป็นชุดที่หายากมากค่ะ แล้วก็เป็นงานจิกมือนะคะ เป็นงานโบราณนะคะที่หายากมากนะคะ ชุดนี้เป็นชุดม้งเขียวโบราณนะคะ ม้งเขียวโบราณนะคะ ชุดผู้หญิงนะคะ ชุดต่อไปนี้ม้งเขียวผู้ชายนะคะ ม้งเขียวผู้ชายนะคะ เป็นจิกมือค่ะ เป็นจิกมือโบราณนะคะ เดี๋ยวนี้หายากมากนะคะ ชุดผู้หญิงนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อโบราณค่ะ หายากมากเลยค่ะ จะมาแนะนำชุดม้งขาวนะคะ ชุดนี้เป็นชุดม้งขาวผู้หญิง และชุดม้งขาวผู้ชายนะคะ เป็นของโบราณค่ะ เดี๋ยวนี้หายากมากนะคะ ชิ้นส่วนทุกชิ้นเป็นของม้งขาวนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดม้งที่สมัยนี้นะคะ เป็นสมัยใหม่นะคะ ชุดนี้เป็นชุดม้งจิกมือนะคะ ปักด้วยมือหมดเลยทุกชุดนะคะ แล้วก็มีจิกมือนะคะ เป็นชุดทันสมัยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นชุดม้งจีนนะคะ เป็นเสื้อม้งจีนผู้ชายนะคะ และเป็นชุดผู้หญิงนะคะ เป็นของโบราณนะคะ สมัยนี้ถือว่าหายากมากนะคะ เป็นชุดม้งจีนค่ะ เป็นเสื้อผู้ชายม้งจีนนะคะ ชุดนี้เป็นชุดผู้หญิงม้งจีนนะคะ สมัยนี้พูดได้ว่าหายากที่สุดเลยค่ะ